สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้วัดก้าอยู่กลางสา Hard Rock Hotel ครับยูฮู
Hard Rock Hotel Pattaya โรงแรมใหญ่มากเดี๋ยวดูข้างในมีอะไร ไปเข้าไปดูกันนะคะ
โอ้รถติดสุดๆเพื่อนๆ ตอนนี้เราอยู่บนสะพานแขวนนะครับ สะพานพระราม 9กำลังมุ่งหน้าชลบุรี กำลังจะคิดอยู่ว่าจะขึ้นทางด่วนดีจะลุย10 ล้อดี เดี๋ยวเจอที่ชลบุรีครับผม นี่ทัวร์สะพานถึงชลบุรีแล้วครับ
มองสิมองทะเล เห็นลมคลื่นโบกจูบหิน
เรามาชมบางแสนนะครับ ตอนนี้ฝนตกหนักมาก
สีช้างช้างแต่ชื่อแต่แค่นั้น
เอาละครับเพื่อนๆ ตอนนี้เราก็ใกล้จะถึง Hard Rock Hotel นะครับ ครับ เราผ่านแยกเพชรตระกูลนะครับ ก็ถึง Terminal 21 ครับผม พอเราไปถึงวงเวียนนะครับ เราก็จะไปทางซ้ายๆ เดี๋ยวเพื่อนๆตามมาเลยครับ ว่าจะถึงไหมหลงไม่หลงกันเลย เอาละครับเพื่อนๆ จากที่เราผ่านดุสิตธานีมานะครับ เราก็จะเจอทะเลครับผมนี่ครับ สำเร็จครับ
ไม่ลงแล้ว
ไม่หลงแล้วครับ นี่นะครับเราก็เลี้ยวมานะครับ เราจะเจอทะเลนะครับ เอาละครับเพื่อนๆเราเห็นป้าย Hard Rock Cafe รำไรแล้วครับผม แต่ไม่มีทางเข้าครับผมเลยเข้าทางไหนดี เอาละครับเพื่อนๆเราเลี้ยวซ้ายเข้ามานะครับในซอย เมื่อกี้เห็นตึกนะครับ Hard Rock แวบๆแต่หาทางเข้าไม่เจอ เดี๋ยวดูซิจะเข้ายังไงกัน พอก้าวว่าเลี้ยวซ้ายแน่ๆเลย นี่นะครับแล้วเลี้ยวเข้าไปด้านในจะเป็นโรงแรม Hard Rock Hotel นะครับผม ไปเลยครับ นี่ครับเอาละครับโอ้โห Security แน่นอนครับมีการตรวจระเบิดนะครับเรียบร้อยนะครับนี่ครับ จะมีพนักงานตรวจนะครับใต้ท้องรถนะคนขับหน้าผิดกฎหมายนี่แน่นอนครับแต่รถเราถูกกฎหมายครับผม เอาครับไปกันต่อเลยครับเพื่อนๆ
ยายกายสิทธิ์ถึงโรงแรมแล้วนะคะ Hard Rock Hotel Pattaya โอ้โห มาพร้อมฝน ฝนตกตลอดทางเลย โรงแรมใหญ่มาก เดี๋ยวดูข้างในมีอะไร เขามีมาตรการการติดเชื้อมีพรมดักฝุ่นด้วย แล้วเขาเอากระเป๋าเราไปทำความสะอาด กระเป๋าเราไปทำความสะอาดด้วยเห็นไหมเล่า โรงแรมเขาชั้นหนึ่งเลย เช็ดเท้าทำความสะอาด เยี่ยมเลยเยี่ยมเลย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ตามมานะคะลืมมาแมสมาเนี่ยก็แจกแมสเห็นไหมกาดเกือบตก ขอขอบคุณนายกนะคะ ที่ให้เงินมาเที่ยวโครงการเราเที่ยวด้วยกัน นี่เขาแจกแมสแจกเมิร์ดเรียบร้อยเลย โรงแรมใหญ่มากเดี๋ยวเราไปดูห้องกันนะคะ ว่าสวยขนาดไหน ค่ะ
นะครับขณะนี้เป็นเคาน์เตอร์เช็คอินนะครับป้าก้ากำลังเช็คอินอยู่นะครับที่นี่สวยงามนะครับมี สแนร์
ในขั้นตอนการเช็คอินนะครับ ทางโรงแรมได้ปฏิบัติตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรค จัดให้มีการตรวจคัดกรองอาการไข้เป็นหวัด การเดินทางไปต่างประเทศ และอุณหภูมิของผู้เข้าพักทุกคนนะครับเพื่อนๆ รวมถึงมีมาตรการการเว้นระยะห่าง โดยต้องมีการจองก่อนเข้ารับบริการสปา steam ซาวน่าอีกด้วยนะครับเพื่อนๆ
ทริป
นี้เรามาพักโดยใช้โครงการเราเที่ยวด้วยกัน จะต้องเช็คอินผ่านแอปเป๋าตัง โดยทางโรงแรมจะสแกน QR Code เพื่อเช็คอิน และเราจะได้รับคูปอง 900 บาท เพื่อใช้จ่ายเป็นค่าอาหารต่อไปนะครับ
นะครับบ๊ายบายครับ
เราไปเช็คอินแล้วนะคะ ได้ห้องแล้วนะคะ ได้ห้องแล้ว แล้วเขาแจก แมสกับเจลล้างมือ แมสกับเจลล้างมือ กาดไม่ตกนะคะ ไปค่ะ เราไปดูห้องกัน ว่าสวยขนาดไหน
Yo what's up เพื่อนๆ สุดท้ายเราก็มาถึงสำเร็จครับ Hard Rock Hotel ตอนนี้ฟาก้าอยู่ที่ Hard Rock Hotel ชั้น 8 นะครับ ฟาก้าจองไว้ 2 ห้อง คือห้อง Garden View อยู่ขวามือนี่ครับ 841 แล้วก็ห้อง Sea View ครับ 834 นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าห้อง Sea View กับห้อง Garden View จะแตกต่างกันยังไงนะครับ เราไปชมห้อง Garden View กันครับผม เชิญครับ นี่นะครับคีย์การ์ดเรียบร้อยนะครับ ที่นี่ Hard Rock แน่นอนครับ เข้ามาครับเพื่อนๆ เข้ามานะครับ นี่ครับเข้ามานะครับ เราเริ่มกันที่ ห้องน้ำเลยครับสำคัญที่สุดนะครับ เข้ามาเลยครับ นี่นะครับ ห้องน้ำก็จะเป็นโทนสีดำนะครับ ตกแต่ง modern ครับ แล้วก็มีห้องอาบน้ำนะครับ ก็ กว้างขวางครับ เป็นไงครับ กว้างไหมครับ นี่ครับ ด้านหน้านะครับ มีมูลี่นะครับ ปิดได้นะครับ แต่ทางนี้ปิดได้คือการโป๊นิดหน่อย มีสายชำระด้วยนะครับ อันนี้สำคัญเลยครับผม นะครับ แล้วก็ เคาน์เตอร์ก็บริการแชมพู สบู่เรียบร้อยครับ ของ Hard Rock Cafe เอง ไปครับไปดูที่นอนนะครับผมอย่างนะครับ เคาน์เตอร์ทีวีเรียบร้อยครับ แล้วก็ด้านนอกก็เป็น Garden View ครับเพื่อนๆมาดูเลยครับ นี่ครับเป็นไงครับอลังการงานสร้างมาเลยเพื่อนๆดู ฝนตกยังไม่หยุดเลย <laughs> ตั้งแต่มาจนถึง ขึ้นมาเช็คอินเนี่ย เราสู้ครับนี่ครับวิวสวยงามนะครับวิวสวยงาม นะครับ ด้านหน้ามี terrace ให้นั่งชิลกาแฟกันได้นะครับ2ที่นั่งนะครับ ก็โดยรวมแล้วโอเคครับ ห้องนี้ห้องซันตาน่านะครับเพื่อนๆ ทำไมถึงห้องซันตาน่าล่ะครับซันตาน่ายู and the Black Magic Woman นะครับนี่ครับ ต้นตำรับคาราบาวครับนี่ซันตาน่านี่ห้องซันตาน่าครับแล้วเขาก็จะมีบริการ นี่ครับ เครื่องดื่มนะครับ เรียบร้อย อันนี้ก็มีเครื่องเสียงนะครับ แล้วก็มีกาแฟบริการนะครับ ที่นี่สำคัญกว่าโรงแรมอื่นก็คือมีเครื่องเสียงบริการเนี่ยแหละครับเพราะที่นี่คือ Hard Rock Hotel นะครับ
Hard Rock Hotel
Hard Rock Hotel นะครับไม่ได้ใส่ใจคุณแค่ด้านล่างนะครับ ด้านบนนะครับยังใส่ใจคุณด้วย แล้วก็กิมมิคเล็กๆที่พลาดไม่ได้นะครับ คือนี่ครับ ที่หมอนมีโลโก้ของ Hard Rock Cafe ด้วยครับผมโอ้โห นุ่มดีครับ ใช้ได้ครับ สมกับที่เป็นโรงแรมระดับโลกครับผม เดี๋ยวเราไปดูห้อง sea view ครับว่า จะสวยแค่ไหนครับ
เห็นไหมที่เราจองอ่ะมี welcome มีจังเลย เห็นไหมคะ โอ้โห โอ้โห ไม่เคยเลย ไม่เคยนึก ไม่เคยฝัน ว่าจะได้มานอนที่นี่ โอ้โห ใหญ่โตจริงๆ เห็นไหมมีสุชิดาด้วยเบญจพรด้วยอยู่ในโทรทัศน์ ขอบคุณค่ะมาเที่ยว รักลูกนะคะ รักลูกมากๆ จุ๊บจุ๊บ
เอาละนะครับเพื่อนๆ ต่อไปเป็นห้อง sea view นะครับ เราไปชมกันว่าห้อง sea view เป็นยังไงนะครับผม ไปเลยครับ เอาละครับเอาละครับ เข้ามาด้านในแล้วนะครับ ตู้เสื้อผ้านะครับ เป็นเซฟนะครับ เพื่อนมีของมีค่าอะไรก็ใส่ในนี้ได้นะครับ สำคัญที่สุดนะครับ เพื่อนๆอ่านเงื่อนไขมีของหายอะไรชดใช้มันจะมีเปอร์เซ็นต์นะครับอยู่ในนี้นะครับลิ้นชักนะครับ มีไดร์เป่าผมนะครับสาวๆไม่ต้องกังวลว่าเรื่องการเป่าผม หรือหนุ่มๆที่ผมยาวไว้ dreadlock ก็ไม่ต้องกังวลนะครับ มีไดร์เป่าผมนะครับ แล้วก็อันนี้ก็เป็นถุงนะครับ เพื่อนๆส่งซักเสื้อผ้าได้นะครับอ้อ ชั้นล่างสุดจะเป็นรองเท้านะครับ ที่นี่มีไว้ให้3คู่มาตรฐานนะครับนี่ครับรองเท้าเดินในห้องนะครับ นี่ก็จะเป็น เสื้อคลุมอาบน้ำนะครับ มีร่มให้2คันเสื้อคลุมอาบน้ำแล้วก็เสื้อ Hard Rock Hotel เพื่อนๆอยากได้เป็นที่ระลึกนะครับกลับบ้านก็ราคา 1,035 บาทนะครับ แต่ว่าลายก็จะพื้นๆหน่อย แต่ว่าถ้าเพื่อนๆอยากได้ลายอลังการกว่านี้ก็ เชิญลงไปที่ Rock Shop ครับด้านล่างชั้น1นะครับ ที่ฟาการีวิวไว้นะครับ ไปดูกันได้ครับ นะครับ ไปดูกันต่อว่าห้องมีอะไรบ้างครับ ด้านนี้ก็จะเป็นกระจกนะครับ นี่ครับกระจก เข้าไปข้างในเป็นห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำครับมาครับเพื่อนๆมาครับมานะครับ นี่นะครับห้องน้ำก็ เคาน์เตอร์จะดูการตกแต่งของห้อง Sea View จะดูหรูหรากว่า แล้วก็กว้างกว่าห้อง Garden View นะครับ แต่โทนสียังเหมือนเดิมครับ เป็นสีดำเทานะครับ แล้วก็ด้านนี้ก็จะเป็น ที่นั่งนะครับปลดทุกข์ก็มีสายชำระเรียบร้อยครับผม ผู้หญิงไม่ต้องกลัวนะครับ ห้องน้ำก็เหมือนกับห้อง Garden View ครับ ขนาดจะกว้างกว่านิดนึงครับผ้าเช็ดตัวแล้วก็ อุปกรณ์อาบน้ำต่างๆนะครับ ก็จะมีของ Hard Rock Cafe เรียบร้อย มีแก้วให้2ใบนะครับ นี่เป็นอ่างล้างหน้านะครับหินอ่อนก็หรูหราใช้ได้ครับผม ไปครับไปดูที่นอนนะครับ มาครับมาครับ นี่นะครับ ห้องนี้ ปากก้าสั่งเตียงเสริมไว้นะครับ แต่ไม่ได้ใช้หรอกนะครับ ก็เขาก็จัดมาให้เป็นเตียงเสริมนะครับ อันนี้ก็เป็น เตียง queen size นะครับ ครับว่าที่นอนนิ่มนะครับ แล้วก็มีทีวีนะครับเคาน์เตอร์ ไว้นั่งทำงานนะครับ ด้านนี้ก็จะเป็น วิวนะครับ แต่ห้อง sea view ไม่มี terrace นะครับ ส่วน garden view จะมี terrace แต่ sea view ไม่มี terrace ก็นี่ครับผมเพื่อนๆวิวครับ เพื่อนไปดูวิวกันดีกว่า ถึงฝนจะตกนะครับเพื่อนๆแต่วิวสุดยอดครับเพื่อนๆ นี่ครับ เพื่อนจะเห็นนะครับ แล้วก็ห้องฟักก้าสามารถมองลงไปด้านล่างได้นะครับ จะเห็น สระว่ายน้ำนะครับ ที่ Hard Rock Hotel นะครับนี่ครับ เดี๋ยวเราจะไปว่ายน้ำกันครับ เดี๋ยวฟักก้าจะพาไปดูสระว่ายน้ำนะครับ นี่ครับ วิวห้องฟักก้าประมาณนี้ครับ เห็นทะเลสวยงามครับผม จะมีเคาน์เตอร์เครื่องดื่มนะครับ แล้วก็ เช่นเดียวกับห้อง Garden View นะครับ ก็จะมีเครื่องเสียงนะครับของ Philips แล้วก็มี ชุดกาแฟนะครับ ก็มีแก้ว Hard Rock Cafe ที่สามารถซื้อได้เหมือนเดิมครับนี่ครับ สวยงามนะครับ อันนี้เป็นลายคาสเซ็ตนะครับ ชาว old school น่าจะชอบนะครับ ใบนี้สวยคาสเซ็ต อันนี้ปากกาไม่น่าพลาด นะครับ แล้วใบนี้เป็นไวนิลครับ แผ่นเสียงนะครับ อันนี้ก็ old school เหมือนกัน ก็น่าสนครับ คิดว่าจะเอาไป2ใบเลยครับผม สวยนะครับ แล้วก็ ตู้เย็นใช่ไหมครับ กำลังคิดว่าตู้เย็นอยู่ไหนนี่ครับตู้เย็นอยู่นี่ครับ นี่ครับตู้เย็นอยู่ตรงนี้นะครับตู้เย็นนี่นะครับตู้เย็น
นี่นะครับด้านในตู้เย็นก็จะมีถุงยางอนามัยนะครับแล้วก็เครื่องดื่มต่างๆนะครับ ส่วนของในตู้นี้อยู่นอกเหนือ ค่าห้องนะครับเพื่อนๆต้องจ่ายเพิ่มนะครับผม นี่ครับมีกระทิงแดงมีน้ำแร่เรียบร้อยครับ ครับส่วนด้านนี้ก็จะเป็นเคาน์เตอร์นะครับเคาน์เตอร์ทีวีนะครับ นี่นะครับแล้วก็มี น้ำดื่มบริการด้านนี้ฟรีครับ3ขวดนี้เป็นน้ำสิงนะครับ ด้านนี้ฟรีครับผม
เอาละครับโดยรวม Hard Rock Hotel นะครับฟาก้าให้ 5 ดาวครับ คือสวยงามนะครับ แล้วก็สะอาดสะอ้านแล้วก็สมใจนะครับที่ ฝันมานานครับ ที่จะได้มานอนที่นี่นะครับ Hard Rock Hotel นะครับ เดี๋ยวก็ฟาก้าจะพาชมรอบๆโรงแรมนะครับ ว่าจะมีอะไรให้เพื่อนๆได้ชมบ้างนะครับ ก็เดี๋ยวติดตามครับผม สนุกแน่ครับคลิปนี้